ฝนตกพี่น้อง บ่เซาจักเทื่อ อยู่ตลาดอันนัดโคกระบือทางบ้านนาล้อมพี่น้อง มันหันฝนตก มาเบิ่งเพิ่นสิขายทั้งรถทั้งงัว เพิ่นว่าขายทั้งรถทั้งงัวเลย นี่พี่น้อง
11 น่ะ แต่ว่าสิเอาหมื่นกับ 500 อยู่
สองตัวนี่บ่
ตัวเดียว
โอ้ ตัวเดียวเนาะ
ตัวนี้ 16
ตัวเดียว รถก็ขาย
ขาย
โอ้ ขายทั้งรถทั้งงัว
เออ งัวคักได้งัวน่ะ ยาวดีฮะ เบิ่งหางมันพุ่น ขาลูกขาดอนน่ะมาคืน
เป็นแม่ลูกบ่ตู้ฝน
เงินบ่มีปัญหา แล้วก็โอนเข้า
ขายรถก็ขาย งัวก็ขายพี่น้อง จักบาททั้งรถทั้งงัวนี่
สองตัวนี้อยากได้ 26
26 26,000 อยากได้ รถนี่เท่าไหร่รถนี่
รถ 31
รถ 30,000 31,000
โอ้
ขายรถพร้อม 57 ทั้งเบิด
เออ
57,000
รถมีทะเบียนอยู่
50,000 รถก็มีทะเบียน ซื้อเมือก็แก่เมือรถเนาะ
เออ ข้อยน่ะมันคนขายง่าย
คนขายง่าย ซื้อง่ายขายง่ายเพิ่นว่า บ่ต้องได้จ้างยาก แก่เอารถ
ข้อยอยู่
บ้านหนองบัวแดง บ้านหนองบัวแดง
บ้านเสี่ยวนาว่าพุ่นน่ะ
นี่พี่น้อง
ไปอยู่บ้านบัวมือนี่เด้
บ้านบัวใหม่ บัวใหม่ เพิ่นสิขายรถพร้อม 57,000 ทั้งงัวทั้งรถนี่พี่น้อง
เจ้าเราไปเอานะ
นี่ มีเล่มเรียบร้อยเพิ่นว่า
เดี๋ยวเอ้ย มีคนเลี้ยงงัวน้อย ไปวัดไปประกบมาโลด
ขายทั้งรถทั้งงัวเด้อพี่น้องเด้อ งัวนี่งัวแม่ลูกบ่ตู้ฝน แม่ลูก แม่ลูก
เข้าพันแดงเข้าพันซื่อๆ นี่
แม่ลูกนี่ 26 รถนี่ 31 แต่ว่าดูขางมันขาดได้พี่น้อง ขายทั้งงัวทั้งรถ ทั้งงัว ทั้งงัวทั้งรถ แต่ว่าเป็นลูกผู้ ลูกผู้ แต่งัวนี่ซาวเท่าไหร่ก็ตู้ฝน
เอาตัวเดียวหรือสองตัว
เอาทั้งสองตัวนี่ โอ้ แม่ลูกบ่
เออ แม่ลูกนี่
แม่ลูก
26,000
26,000 คันสิเอาแต่งัวนั่น 26,000 คันสิเอารถนำนั่นก็เป็น 57,000 เบอร์เฮาเด้ตู้ฝน เบอร์
062
062
171
171
4487
4487 เด้อพี่น้องเด้อ ฝนสั่งฟ้า แต่ว่าสั่งบ่ได้ฝน เพิ่นว่า 26 ว่าซั่น เอาทั้งงัวทั้งรถโลด 57 ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยฝนพี่น้อง ฝนสั่งฟ้าเพิ่นว่า แต่ว่าหันสั่งบ่ได้ ฝนตกตลอด ตลาดบ้านนาล้อมพี่น้อง ขายแล้วบ่ ขายแล้วบ่ ขายแล้วล่ะ บ่เอาเมือ บ่ได้ขาย เอาไปไสซั่น จะเอาไปไส
เอาเมือตัว บ่ได้ขาย
โอ้ เอาเมือ จะขายเท่าไหร่ล่ะ
ขาย 28,500
โอ้ แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่
28,500 พี่น้อง เป็นงัวเล่ เป็นลูกเล่เนาะ
ลูกเล่
ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่อย่างดี
แต่ว่ามัน
แม่น่ะสมแล้ว 2 เดือน
โอ้ แม่สมแล้ว แม่สมแล้วพี่น้อง
ห้าแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
จะได้ 28
ขายเอาลงมาโลด
28,000 ส่งบ่ 28,000 นี่
บ่ส่งนี่มันมียัง
โอ้ บ่ได้ไปส่ง มาเอาเองเนาะ
ส่งมาเลยเด้อ ไปส่งมาเลย
อันส่ง อันส่งต้องราคารถต่างหากเพิ่นว่าพี่น้อง นี่แหละ งัวลูกแรกบ่ โอ้ ลูกสอง ลูกสามพี่น้อง
เอา 7 ลงมาเนี่ย ซื้อเลย เอา 7,000 ลงมา
เพิ่นจะได้ 28
6,700
นี่พี่น้อง เพิ่นยังต่อกันอยู่นี่ เอาลงมาไหม
บ่มาเอาขึ้นรถ
เอาลงมา ลงมา อันที่ขาย เพิ่นจะได้ 28 เพิ่นให้ 27 แล้ว แต่ว่างัวเทิงรถเนี่ยมันฝนตก
6,700
นี่พี่น้อง
เจ้าจะเอาเท่าไหร่ครับ
จะได้ 28
ขายบ่ได้บ่เฒ่า ตัวนี้คือบ่
นี่พี่น้อง เป็นตาเลี้ยงอยู่ดิ เป็นตาเลี้ยงอยู่ ราคาจะได้ 28,000 เนาะ เอาแม่ ซื้อ เพิ่นนี่ซื้อเลย ซื้อเลย เบอร์ใด เบอร์โทร
90
ศูนย์หยังเกาะ
090
090
259
259
7127
7127 เนาะ
แม่น
เด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นว่า ของห้อยจันทร์พี่น้อง ทางอันพังโคนนี่แหละ บ้านอูเมา อันนี้ก็แม่ลูก แม่ก็เล่ ลูกก็เล่ จักบาทละเล่นี่
35,500
35,000 กับ 500 พี่น้อง แม่ก็เล่ ลูกก็เล่
ครับ
โอ้ ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวที่สามครับนี่
ลูกตัวที่สาม แม่มีอีกบ่นี่
บ่มั่นใจครับ ซื้อวานนี่
ตีท้องว่างเนาะ
ครับ ตี
33,500
35,500
โอ้ 35,500 เด้พี่น้อง บ่แม่น 33 เด้ 33,500 ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับ
เบอร์เฮาเบอร์
061
061
050
050
3734
3734 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง เป็นแม่เล่เด้ เล่ เล่ ลูกก็เล่ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกก็โทรมาโลด เพิ่นว่าฝนตกก็โทรคือเก่า โทรมาเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา ของห้อยล้านเนาะ ครับผม จักตัวเราได้มาเมื่อนี่
ได้มาสามครับ
โอ้ สามพี่น้อง
ขายแล้วตัวนั้นครับ
โอ้ ขายตัวหนึ่งแล้ว
ครับ เหลือสอง
อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับ แม่ลูก
เพิ่นว่าแม่ลูกพี่น้อง มันม่านบ่พ่อ คือไข่ลองๆ อยู่
ม่านครับ ม่าน มีใบ
โอ้ มีใบเรียบร้อย เพิ่นว่าสมไว้แล้ว ได้ลูกจักตัวแล้วนี่
คาดว่าจะลูกสี่ตัว
ลูกสี่ ห้าในท้องเนาะ
เออ ห้าในท้อง
ห้าในท้อง ราคาหลายปานใดล่ะแม่ลูก
ผมเปิดไว้ 26,500 ครับ
พี่น้อง เพิ่นว่า 26 กับ 500 เด้อนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่เกี่ยวเนาะ
ครับ ตัวนั้น
อันนี้เป็นแม่ลูกพี่น้อง ราคา 26,500 ราคานี่ยังต่อได้อยู่
ครับผม
ส่งบ่นี่
การค่ารถตั้งหากนะครับ เพราะว่า
โอ้ ค่ารถต่างหาก เพิ่นบ่ได้บวกค่ารถใส่พี่น้อง
ครับผม
ราคา 26
กับ 500
กับ 500 พี่น้อง ของห้างล้าน ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง เบอร์เฮาเบอร์
087 ครับ
087
218
218
6052
6052 พี่น้อง มา ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง บักเถิกหน่อย งัวเถิกพี่น้อง มันฝนตก มันบ่มีงัวเข้า ไป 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 ฮอดหมื่นบ่ซ้ำนี่ ง่อยติ งัวเถิก